มาครับวันนี้เราพามาดูกันเนาะสิ่งที่ ผมเปลี่ยนไปค่อนข้างบ่อยในรถหลายๆคันเนาะจะเป็นพวกตัวหม้อน้ำนี่แหละจากที่ดูเนี่ยตัวหม้อน้ำก็ยังดูปกตินะแต่ทำไมเนี่ยผมถึงเปลี่ยนเนาะแต่เดี๋ยววันเนี้ยผมมาบอกเล่าโดยแบบสรุปสรุปให้ฟังว่าทำไมเนี่ยทั้งที่ตัวหม้อน้ำเนี่ยดูเนี่ยยังดูโอเคอยู่เลยนะแต่จริงๆเนี่ยผมอะต้องเปลี่ยนออกใส่หม้อน้ำตัวใหม่ให้ลูกค้าไปนะครับ มาเนี่ยวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนไปเนาะทั้งที่เนี่ย ตัว นี่ครับ ก็ยัง ไม่ได้เลวร้ายนะเนี่ยยังไม่ได้เลวร้ายอ่าอาจจะมีนิดหน่อยเนาะอันนี้มันยกออกมาละอ่ามันก็เลยอาจจะเนี่ยอย่างเงี้ยมีบี้บ้างนิดหน่อยเนาะอ่าแต่ก็ทำไมผมเปลี่ยนเนาะอ่าอย่างแรกคือตัวหลอดหลอดข้างในเนี่ยครับเนี่ยตัวหลอดข้างในอ่าอาจจะมองยากเนาะอ่าคือไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นหลอดอยู่เนี่ยครับตัวหม้อน้ำเนี่ยจะเป็นหลอด อ่าที่ให้น้ำผ่านเนอะแล้วให้คีบตรงเนี้ยระบายความร้อนไปนะครับไอ้ตรงหลอดตรงเนี้ยแหละข้างบนเขาอาจจะเป็นร่องน้ำอยู่ ตรงเนี้ยแหละที่เขามันจะตันบ่อยๆทำให้ตัวหม้อน้ำเนี่ยไม่สามารถระบายความร้อนได้อ่าตรงนี้แหละต่อให้ตรงเนี้ย ดีขนาดไหนก็แล้วแต่เนาะแต่หลอดตรงเนี้ยมันตันนะเนี่ยหลอด มันตันเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้อ่า จำเป็นต้อง ยกหม้อน้ำทั้งอันเนาะแล้วก็เปลี่ยนไป อ่ะแล้วก็ต่อไปเนาะจะมีในส่วนของพวกตามขอบพวกนี้ครับตามขอบพวกนี้แหละ อ่าที่จะมีโอกาสที่จะรั่วเนาะอ่าอันเนี้ยรถญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไม่เป็นพลาสติกอ่าเนี่ย แต่บางคนน่ะในของรถบ้านเราบางคันเนาะเขาจะมาเป็นเหล็กหรือบางคนเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวอลูมิเนียมอ่าเป็นฝาอลูมิเนียมหรือฝาสแตนเลสแล้วแต่ว่าอ่าแล้วแต่ตัวว่าเขาจะไปทำเป็นแบบไหนเนาะแต่เนี้ยผมอ่ะไอ้พวกเนี้ยรั่วเสร็จปุ๊บอ่ะผมอาจจะถอดหม้อน้ำเปลี่ยนเลยอ่า ก็จะไม่ไม่เปลี่ยนเป็นฝาสแตนเลสหรืออลูมิเนียมแบบที่เขาทำกันเนาะแต่ผมอาจจะยกหม้อน้ำใหม่ทั้งลูกเนี่ยขึ้นไปเลยแทนอ่าจะได้ ลูกค้าจะได้เป็นตัวหม้อน้ำที่ใหม่ไปเลยจะได้เรื่องการระบายความร้อนเนี่ยจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะอ่า แล้วก็ในบางเคสที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยไอ้หลอดพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยหลอดหลอดอะไรหลอด หลอดตัวเนี้ยเป็นเป็นพลาสติกใช่ไหมครับอย่างฝาเนี่ยเป็นพลาสติกไอ้ตัวหลอดเนี่ยเป็นพลาสติกบางทีมันหัก ส่วนตัวบางทีผมกลัวเชื่อมแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่เนาะผมก็เลย เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนหม้อน้ำให้ลูกค้าไปเลยก็ถือว่าลูกค้าเนี่ยก็กำไรไปผมเปลี่ยนหม้อน้ำให้ไปเลยทั้งทั้งที่ไอเนี้ยแค่ตัวเนี้ยหักอย่างเดียวก็มีเหมือนกันอ่า นี่ครับบางทีเนี่ยข้างในหม้อน้ำเนี่ยก็จะ มีสนิมบ้างนิดหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยมีสนิม ที่อยู่ในตัวหม้อน้ำมาบ้าง เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยก็มีบ้างเนี่ยครับ อย่างเนี้ยก็มีบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวดูดูเนี่ยครับเนี่ยบางทีมันก็แตกหักบ้างอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากหม้อน้ำตันแล้วก็บางทีมันรั่วตามตะเข็บเนี่ยแหละครับผมเลยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะก็ตัวหม้อน้ำนะเป็น อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะที่ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีเนาะเพราะถ้า ตัวหม้อน้ำเนี่ยมีปัญหาอาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหาตามมาได้เช่นน้ำดัน อ่า ฝาโก้งพวกนี้เนาะก็เป็นปัญหาใหญ่ๆทางนั้นสำหรับตัวรถเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยเป็นเลยเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนที่ใช้รถเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็ยังไงถ้าใครดูแลเอ้ย <laughs> ถ้าใคร ถ้าใครอยากหาพวกรถบรรทุกญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม